หนังสือเฮือนโบราณสบตองและหนังสือศิลปะชุมชน เฮือนโบราณสบตองเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ส่วนนี้เป็น ส่วนที่จัดแสดงที่หอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษก ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีการเสวนาอู้ถึงในเรื่องของเฮือนโบราณความหมายคุณค่าและการอนุรักษ์นะครับ ในปี หกห้า นี่ที่ Make Art Not War Alternative Art Space นะครับที่ คลองสาน กรุงเทพครับ มีการเสวนาครับ แล้วก็การจัดแสดงครับอันนี้ในส่วนของหนึ่งศูนย์หนึ่งเฮือนโบราณสบตองที่ Player Textile Gallery นะครับสยามสแควร์กรุงเทพ ครับนอกจากในการจัดแสดงงานศิลปะเพื่อเผยแพร่สู่สาธารณะแล้วครับเราก็มีส่วนที่กับร่วมมือกับ ชุมชนและก็ มหาวิทยาลัยนี้เป็นในชุดของ โครงการเฮือนโบราณสันกลางนะครับที่ พานักศึกษาและก็ประชาชน จัดเป็นกลุ่มร่วมกับ ทางคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับพาไป จัดการ ลงทะเบียนทำประวัติ บันทึกวิดีโอนะครับสำหรับเฮือนโบราณของสันกลางสาวสามหลังครับ นี่นี่เป็นภาพในระหว่างการจัดทำครับ อันนี้ แหมส่วนหนึ่งก็คือเขาจะเป็นวิทยากรนะครับเพื่อเผยแพร่ให้กับ ความรู้ในเรื่องของเฮือนโบราณเรื่องกระบวนการการทำงานในปฏิบัติการต่างๆอันนี้เป็นของหม่อมน้ำผึ้งนะครับที่พิพิธภัณฑ์ เฮือนโบราณไทยเขินวัดศรีนวรัตน์ครับมีท่านพระครูอยู่นี่นะครับแล้วก็ นี่ระหว่างบรรยายในเฮือนนะครับ อันนี้ในรายการของ เล่ร่อนของเรย์แมคโดนัลล์นะครับมาที่ ชุมชนเฮือนโบราณลุ่มน้ำขานครับอันนี้ที่บ้าน เฮือนป้อตุ้ยหนานทิมนะครับ ในระหว่างการถ่ายทำครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับแล้วก็ในช่วงที่ เอาปาไปสัมภาษณ์เฮือนหลายหลังเขาครับ นี่เฮือนของป้าตุ้ยใส่เฮือนแม่ครูทองสายแล้วก็นี่เป็นภาพถ่ายของคณะนักศึกษาครับ นะครับนี่ก็ ของ คณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย เกียวโตเซไกนะครับ นะครับที่พาไปที่ป้าตุ้ยหนานทิม ครับผม ก็เป็นส่วนที่เป็นเผยแพร่ในส่วนสาธารณะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เขามอบรางวัลครับ มอบรางวัลให้กับเฮือนโบราณสิบหลังของชุมชนบ้านเฮาครับ ได้จัดทำที่สำนักส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับในโครงการเฮือนพื้นถิ่น ล้านนาเฮือนเก่าเฮาสาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนที่เฮาปานักศึกษาโรงเรียน บ้านกาด ปาไป แล้วก็มีการถ่ายทำเจ้าของเฮือนเนี่ยปาไปโดยจะมี ของส่วนของ รถรางชุมชน มีนักศึกษาเข้าไปดูงานครับก็ถือว่ากระบวนการของศิลปะชุมชน เรื่องเฮือนนะครับนอกจากเขาจะมีการจัดแสดง ปาเป็นวิทยากรปา นักเรียนไปดูพื้นที่ของชุมชนของชุมชนเฮือนโบราณของแล้วก็มีในส่วนของการเข้าไปช่วยฟื้นฟูนะครับเป็นที่ปรึกษา วางแผนการดำเนินงานเข้าไปช่วยดำเนินการในส่วนต่างๆครับก็เป็น ในนามของศูนย์รักเฮือนโบราณครับอันนี้เป็นในระหว่างด้านนี้จะเป็น ช่วงที่เฮือนที่ติดกับน้ำนะครับที่จะเป็นเป็นน้องว่าที่นี้เป็นของเฮือนวัดตุ้ยนานทิมลุ่มน้ำขานนะครับอยู่บ้านทุ่นเกตครับในระหว่าง การจัดทำก็ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้ครับ อันนี้ภาพในระหว่างที่เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเฮือนต่างๆครับ ก็ จะมีข่าวแจ้งครับให้กับหมู่เฮาด้วยครับในช่วง สิบเจ็ด สิบแปด เริ่มตั้งแต่ สิบแปด สิบเก้า สามสิบที่ถึงนี้นะครับ ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะมีคณะนักศึกษาของ นักศึกษาแห่งประมาณ หกสิบ คนนะครับของมทรล้านนานะครับ ผมก็จะพาไปทัศนศึกษาสองเขตนะครับในเขตของลุ่มน้ำกุ้งกับลุ่มน้ำขานนะครับ เป็นเวลา สามวันนะครับแล้วก็แหมคืนหนึ่งก็ ในช่วงของคืนวันอาทิตย์ก็จะพักที่เฮือนป้าตุ้ยนานทิมครับ ก็เป็นกระบวนการที่ แหมครั้งหนึ่งครับเพราะว่าหลังจากหยุดไปเมินในช่วงของโควิด ก็มีการเข้าไป เพื่อเรียนรู้ในพื้นที่ เฮือนโบราณแหมครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเรื่องสปาเฮือนโบราณเนี่ยการเข้าไปชมเข้าไปเห็นกระบวนการอธิบายในระหว่าง ภาพในพื้นที่จริงเพราะว่ามันเป็นการทำงานในพื้นที่จริงนะครับนี่จะเห็นเลยว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเฮือน ของ ที่อยู่บ้านกิวแลหลวงนะครับ เฮือนบุญมีวันดีนะครับอันนี้คุณเบิร์ตทายาทที่ช่วยฟื้นฟูครับในระหว่างที่ช่วยกันฟื้นฟูครับเมื่อหลังนี้ก็มีประวัติ ในการทำงานออกมานะครับเพราะว่ามีกระบวนการ เรื่องราวยาวนานครับก็มีนักศึกษานะครับนี่ก็เป็นนักศึกษามทรในรุ่นพี่ของที่จะมาในวันที่สิบแปด สิบเก้า สามสิบนะครับ ได้มาช่วยกันคัดล้างช่วยกันนะเป็นกระบวนการ ที่ ผมว่ามันเป็นความสำคัญครับมันจะต้องเข้าไปได้สัมผัสของจริงเข้าไปร่วมกิจกรรมเข้าไปเนี่ยความรักความผูกพันกระบวนการบางอย่างของศิลปะมันต้องสื่อด้วยกัน เข้าไปเห็นนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฮือนก่อนจะฟื้นฟูครับก็จะมีสภาพอยู่อย่างนี้ครับ ปาชมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเฮือนหลังหนึ่ง เฮือนแม่อุ้ยมูลนะครับ บ้านแม่กุ้งบก ครับนี่ขณะที่ตอนที่กำลัง ช่วงกำลังที่ ยกพื้นให้สูงครับหาวสูงขึ้นมาหน่อยอันนี้คุณออดครับคุณออดเป็น เป็นลูกเขยนะครับได้มาช่วย ฟื้นฟูเฮือนหลังนี้กับผู้ยายครับ แม่อุ้ยมูลนะครับ อันนี้ตอนที่ยังเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ยกปืนนะครับ เฮือนโบราณพ่ออุ้ยแก้วแม่อุ้ยเรือนเชียงบุญแม่กุ้งบกนะครับ อันนี้ก็เป็นเฮือนหลังหนึ่งครับ พ่อเปิ้นเป็น สลาอยู่แล้วก็ ช่วยกันดำเนินการเปลี่ยนเฉพาะในส่วนหลังคาครับ เพราะว่าพ่อเป็งที่เป็นทายาทของเฮือนหลังนี้นะครับ ทายาทของเฮือนพ่ออุ้ยกองแก้วแม่อุ้ยนวลปัญโยบ้านดอนตันนะครับก็ อายุนักเนาะตอนที่ทำนี่อายุแปดสิบสองละ เปิ้นก็เคยเป็นสลาเก่าก็คิดว่าในก็จะฟื้นฟูในรุ่นเปิ้นนะครับเขาก็ไป ได้เป็นดำเนินการตั้งแต่ต้นครับนี่ภาพตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนหลังคานะครับก็เปลี่ยนหลังคาในลักษณะเดิมครับ เปิ้นก็ นะครับ ป้าอุ้ยเป็งครับ อันนี้เป็นเฮือนของ ที่อยู่เป็นเฮือนแปรร้านค้านะครับที่อยู่ตาการ อันนี้เป็นวันที่นักศึกษา ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับคณะนิติศาสตร์นะครับ เข้ามานี่ครับในช่วงนี้ระหว่างปรับปรุงนะครับที่อยู่ตากาศนะครับ ที่ดูหลังหนึ่งครับ อันนี้เป็นเฮือน ของอาจารย์ดอกเตอร์ก้องเกียรตินะครับเป็นคนฟื้นฟู ของเฮือนหลังนี้ก็ใช้ชื่อของ สองสกุลนะครับเฮือนโบราณแสนกุยมหาอินนะครับก็เป็นเฮือนเก่าแล้วก็อาจารย์ก็ได้มีความตั้งใจนะอาจารย์ดอกเตอร์ก้องเกียรตินะครับมีความตั้งใจที่จะฟื้นฟูให้ได้สำเร็จครับอันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายที่ในระหว่างถ่ายภาพกับสลาแล้วก็ในช่วงนั้นก็จะมี อาจารย์กวินนะครับจาก คณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้มาช่วย ให้คำปรึกษา ให้ความรู้อันนี้อันนี้เป็นเฮือนในช่วงที่กำลัง ก่อนฟื้นฟูครับก็จะมีสภาพนี้ครับในระหว่างฟื้นฟูนี้คุณแม่ของดอกเตอร์ก้องเกียรตินะครับ เขาก็ กู้อย่างก็ใช้เวลานะครับ ก็ ก็ตึงอยากจะฝากบอกครับแล้วก็จะอู้กับหมู่เฮา ที่ติดตามกันมา กระบวนการอันนี้ก็กว้างครับอยากจะให้มีการเผยแพร่อย่างนั้นไปผมว่าในส่วนนี้ก็ ด้วยความตั้งใจ ของคนในพื้นที่เนาะผมว่ามันน่าจะเป็นการยากเกินไปครับด้วยความตั้งใจจริงมุ่งมั่น ทำที่ให้เกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีผลดีให้กับบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเงินแปรร้านค้าครับ ผมว่า หรือว่าน้องๆรุ่นหลังหรือว่านักศึกษานะครับผมว่าการที่ลงมือทำ ค่อยๆลงมือทำมันก็จะประสบความสำเร็จได้ ตามเจตนารมณ์ของตัวเก่าครับ อันนี้สำหรับชุมชนบ้านทุ่งเสี้ยวนะครับอันนี้เฮือนแปโบราณร้านค้าครับ ที่มาจากบ้านฉางข้าวน้อยนะครับก็มีการโยก เข้ามาไว้สำหรับชุมชน ตรงนี้ในบริเวณกาดก้อมกองเตียวนะครับ อันนี้ท่านพระครูถาวร นพรัตน์ครับกับทายาทเจ้าของเฮือนแล้วก็ตัวผมเอง อันนี้เฮือน หลังนี้ครับก็ว่าผมว่า ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับการฟื้นฟูบางครั้งมันก็ต้อง มีการเปลี่ยนแปลงจุดที่ตั้งเนาะด้วยเหตุผลแล้วก็อันนี้ก็เป็นความ ยินยอมพร้อมใจแล้วก็เป็นความที่ทางทายาทก็มีความสุขที่ได้มาเป็นเฮือนได้มาเป็นของส่วนกลางครับอันนี้ภาพ ในระหว่างที่เราฟื้นฟูเฮือนโบราณร้อยปีบ้านแสนคันธานะครับในช่วงที่ตอนนั้นก็เกิดพายุลูกเห็บนะครับหลังจากนั้นก็มีการแจ้งจากทายาท ตั้งผ่านมาตั้ง ชุมชนวัดศรีนวรัตน์แล้วก็ผ่านมายังผมผมก็แจ้งประสานกับคณะสถาปัตย์นะครับเราก็มาช่วยกันดำเนินการกับทายาท ความรู้ให้ จนมีการฟื้นฟูได้สำเร็จนะครับนะครับอันนี้หลังจากฟื้นฟูได้สำเร็จครับก็เป็นภาพที่งดงามก็วันนี้ก็ ฝากกับหมู่เฮาชมไว้ที่อีกก่อนนะครับสวัสดีครับ